สวัสดีจ้า วันนี้สาวนุ้ยพามาดูโรงเพาะผักของสาวนุ้ย ที่ทำตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ไง โอ้โห ช่างฝีมือดีของเรา นี่ ทั้งลุงทั้งน้าทั้งพี่ ช่วยกันอย่างแบบขมักเขม้นมาก ต้องขอบคุณช่างที่มาช่วยทำให้ นี่ สาวนุ้ยทำอะไรทั้งที ว้าวุ่นเขาไปทั่วเลย นี่จ้ะโรงเพาะผักนุ่ยอีกนิดเดียวใกล้เสร็จแล้ว นี่ถ้าไม่มีช่าง ถ้าไม่มีลุงมีน้ามีพี่นะ โรงพักสาวนุ้ยก็ไม่ได้เป็นโรงพักดอก นี่ ยังงามถูกใจ เล็กๆไม่ ใหญ่ๆชอบลุงบอก คลิปหน้าพามาดูตอนย้ายพักเลยจ้า